สวัสดีครับผมแฟมครับวัยรุ่นหมู่แปดครับวันนี้จะพามาดู ร้อยสิบ ไอ วิบากครับ มาดูครับ นี่ครับนี่ผมไม่ใช่เจ้าของรถนะครับเป็นน้องเจ้าของรถ นี่ดูครับ สีดำครับ มีมีแถวมันอยู่ใกล้หมู่บ้านครับ นี่ครับมาดูอย่างแรกครับถ้าใครอยากแปลงตามนะครับ หมดงบไปเท่าไหร่ครับตอนนี้ นี่ครับห้าพันนะครับนี่ยังไม่จบนะครับเหลืออีกประมาณสองแสนครับค่อยเสร็จ มาดูส่วนแรกครับล้อหน้าครับนี่ ล้อหน้านี่ครับ ปลาค่อนครับ อันนี้ขอบสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถครับนี่ครับขอบ สิบสี่ทับสิบเจ็ดนะครับหนึ่งจุดสี่ครับ ยางนี่ยางเจ็ดสิบทับร้อยครับ เส้นละ
ดูเอา
เส้นละประมาณแล้วแต่คนขายครับ สี่ร้อยครับประมาณสี่ร้อยห้าร้อยครับแล้วแต่ จะซื้อครับ นี่แกนโชคก็ต่อครับนี่ แกนโชค
ต่อใน
ต่อในครับแกนโชคต่อใน ครับ นี่ครับโครงนี่ครับโครงครับ เราก็ดามนะครับแต่ว่ายังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ดามไว้หมดแล้วครับ พร้อมลุยแล้วครับนี่ตอนนี้ นี่ครับดาม นี่ครับล้อหลังครับมาดูล้อหลังครับนี่ ของ ดี แม็ก ครับนี่ล้อหลัง อันนี้ขอบ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจุดแปดครับ ทับเจ็ดครับนี่ ยางนี่ยาง เก้าสิบทับร้อยขอบสิบเจ็ดครับยางใหญ่ประมาณ ห้าร้อยครับนี่ ห้าร้อยครับจัดจัดได้ครับ นี่ครับเราก็แปลงอีนี่ครับนี่ อาร์มครับอาร์ม อาร์ม อาร์ม เจ อาร์ ครับนี่ไปซื้ออยู่ร้านของเก่าครับ
เทน่าเทเทน่า เทน่า
เอาอาร์มเทน่าครับพูดผิด ไปซื้อร้านของเก่ามาได้ประมาณ ร้อยห้าสิบครับนี่ร้านของเก่า ลูกสาวเขาสวยเลยต่ออีกครับนี่ มาดูครับนี่ครับ นี่งานแปลงหมดเลยนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่ นี่ครับเราตัดตรงนี้เลยนะครับชนล้อครับ นี่ นี่ก็โชว์ครับ
ยี่ห้อ
อันนี้ วาย เอส เอส ครับ ตัวไหนก็ไม่รู้ครับ
ต้องต้องเข้าแล้วอย่างนี้ต้องเข้าแล้ว
นี่สปอนเซอร์ได้นะครับเพราะว่ารถเยอะครับแถวนี้นี่ครับรถ นี่ มีมีหลายคันครับรถ นี้ได้มา พันสองครับ Lazada ครับวัยรุ่น Lazada ครับ นี่ครับ Lazada อะไรก็มีประมาณนี่แหละเป้นี่ แอล อี ดี นะครับ นี่มี แอล อี ดี เข้าป่าต้องไฟชัดเจนนะครับไม่งั้น ล้มครับกลางคืนครับ ประมาณนี้ครับไม่มาดูมาดูท่อนะครับลืมท่อครับลืม ท่อนี่ บี บี อาร์ นะครับ สนับสนุนโดยช่างบิ๊กครับ แต่ว่า
ซื้อซื้อเอง
ซื้อเองครับ นี่ครับ นะฟังเสียงไหมครับฟังเสียงไหม
อ่ะฟังเสียง
ฟังเสียงครับแต่ไม่เบิ้ลรอบตัดนะครับในหมู่บ้านเดี๋ยวเขาด่าครับ ประมาณนี้ครับในหมู่บ้านเมื่อกี้ตำรวจก็ขับผ่านไปเมื่อกี้ครับเบิ้ลดังไม่ได้ครับ ก็
โอเค
ขอบคุณครับประมาณนี้ครับ